สวัสดีค่ะ วันนี้จะมามาร์กหน้าด้วยมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ปั่นแล้วค่ะ ที่ปั่นแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเทใส่แก้วนะคะ ที่เราเตรียมไว้ จะใช้ช้อนปาดนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ปั่นทั้งเม็ดพร้อมเลยนะคะ หน้าคือหน้าสะอาดแล้วนะคะ แต่แต่งแต่ตากับคิ้วค่ะ สรรพคุณมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ ช่วย เรื่องผิวพรรณนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ เม็ดส่วนเม็ดมันนี่ ช่วยรักษาโรคผิวหนังนะคะ ใส่น้ำเยอะไปค่ะ ไม่มีแปรงนะคะ แปรงแบบว่าใช้สำหรับทามาสโดยตรง ก็ใช้ช้อนนี่แหละค่ะ รู้สึกว่ามันจะ ยิบยิบหน้านะคะ เพราะว่า มันมีรสเปรี้ยวค่ะ ก็ลองมาร์กดูแล้วกันนะคะว่า หน้าเราจะเป็นยังไงนะคะ จะมีความกระจ่างใสหรือเปล่า รู้สึกมันนุ่มไหมหลังมาร์กนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะคะ หรือจนกว่า จะแห้งนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่โดยธรรมชาตินะคะ เมื่อฝานเม็ดของเขาแล้วมันจะมียางนะคะ แต่พอเอามาปั่นผสมกับน้ำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ ค่ะเดี๋ยวมาล้างหน้ากันเลยนะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ หลังจากมาร์กไปแล้วนะคะ ความรู้สึกก็คือว่าระหว่างมาร์กนี่คือจะยิบยิบนะคะ แต่ไม่มากค่ะ พอล้างหน้าออกเสร็จแล้วชอบค่ะ มีความหน้ามีความนุ่มนะคะ แล้วก็ อาจจะ มีความฝืดๆหน่อยนะคะ เกิดจากยางของมันนะคะ แต่โดยรวมแล้วชอบค่ะ